สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวนาทุกท่านนะครับ ยินดีด้วยนะครับ เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ ต่อถึงเช้าเลยนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มีฝน เข้ามานะครับ หลายจังหวัดเลย นะไม่ว่าจะเป็นอีสานตอนกลางขอนแก่นสารคาม ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์มุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญสุรินทร์ศรีสะเกษอุบล นะฮะบุรีรัมย์นครราชสีมา คือตอนนี้นะครับ มันเป็นร่องมรสุมเนาะ นะร่องมรสุมพาดผ่านนะครับฝนก็ยังจะตกไปเรื่อยๆนะครับในเขตภาคอีสาน นะภาคเหนือฝนจะลดลงนิดหนึ่ง นะครับถ้าเทียบกับแต่ก่อนนะ แต่อีสานนะฝนจะยังคงอยู่นะฮะนู่นแหละครับจนถึงวันที่ สิบเก้า ยี่สิบนั่นนะฮะ ฝนจะตกเรื่อยๆนะครับ นะเพราะนั้นพี่น้องชาวนาที่ยังไม่ใส่ปุ๋ยก็ นะถ้าน้ำไม่เยอะก็ใส่ได้เลยนะครับนะอย่างอันนี้น้ำน้ำประมาณตะตุ่มนะอันนี้ใส่ปุ๋ยกำลังดีเลยนะครับเพราะว่า ปุ๋ยมันจะได้ไม่เจือจางเยอะนะครับ บางคนน้ำ น้ำเยอะมากนาบางนาผมไปเห็นนะสูง นะครับเลยเกือบถึงเอวนะใส่ปุ๋ยไปก็ ถามว่าได้ไหมมันก็ได้ครับแต่ว่าการเจือจางมันก็จะเจือจางมากกว่า เนี่ยอันนี้น้อยครับ น้ำน้อย เหมาะกับการใส่ปุ๋ยนะ สวยมากครับ ไม่มีโรคเลย โอเคนะครับสวัสดีครับ